รวมตัวชาวดอยนะเพื่อนๆมาพูดถึงหุ้นอย่าง novonordisk กันสักหน่อยนะฮะร่วงติดกันมาหลายวันแล้วนะฮะนักลงทุนเนี่ยพากันกระหน่ำเทนะครับเราในฐานะผู้ถือหุ้นเนี่ยจิตใจเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับเรามาร่วมกันวิเคราะห์หน่อยนะครับว่ามันยังน่าเก็บต่อไปไหมนะครับหรือว่าควรจะห่างให้ไกลมากที่สุดจากหุ้นนี้นะครับ Novo กำลังจะเสียส่วนแบ่งการตลาดให้กับคู่แข่งอย่าง elililly และ HIMS หรือเปล่านะมาดูในคลิปนี้กันนะครับ Novo เนี่ยลงมาจากจุดสูงสุดนะเพื่อนถึง 65% นะถือเป็นการลงครั้งใหญ่ของ Novo เลยจริงๆนะเพื่อนกับบริษัทยานะครับ อันดับต้นๆของโลกนะเพื่อนที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลนะเพื่อน ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น Novo ปรับตัวลงไปประมาณ 60% ฮะและตั้งแต่ต้นปีเนี่ย Novo ลงไปแล้วนะครับเกือบ 40% นะครับแล้วก็ประเด็นหลักๆนะที่ทำให้นักลงทุนกังวลและพากันเทขาย Novo เนี่ยมีอยู่2 point นะฮะซึ่งเรื่องแรกก็คือการออกมาปรับคาดการณ์นะครับปรับลดคาดการณ์การเติบโตของยอดขายแล้วก็กำไรสำหรับปี 2025 ปรับลดลงไปอีกนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะเพื่อนตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเติบโตนะครับอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับปรับลดลงมาเหลือประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไม่เกิน 15% นะฮะ มันทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะเพื่อนและประเด็นที่2ก็คือ การเปลี่ยนตัว CEO คนใหม่นะหลังจากที่ CEO คนเก่าเนี่ยลาออกไปเนาะนะฮะมันก็เหมือนเปลี่ยนหัวเรือคนใหม่เพื่อนเรา ยังไม่เห็นฝีมือของ CEO คนใหม่เลยนะ ซึ่งนักวิเคราะห์นะครับหลายๆสำนักเขาก็ตีความกันไปว่า Novo เนี่ยน่าจะมีปัญหาภายในบริษัทจริงๆนะครับเปลี่ยน CEO แล้วนะครับแถมยังมีการปรับลดคาดการณ์ทางด้านการเงินลงอีกนะครับ อันนี้มันก็สะท้อนความอ่อนแอของบริษัท ของราคาหุ้นออกมานะฮะก็เลยไม่แปลกใจเลยนะทำไมนักลงทุนเทขายกันหนักขนาดนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งมันจะแย่ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะผมว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ Novo สะดุดเนี่ยเพื่อนๆนะครับลองดูนะเนี่ยบริษัทนะครับ จากในอดีตเนี่ยเคยเป็นเบอร์1นะในสหภาพยุโรปนะเพื่อนตอนนี้เนี่ยเสียอันดับให้กับแซฟไปแล้วนะเพื่อนแถมตอนนี้เนี่ยตกมาอยู่ที่อันดับที่7นะมูลค่า Market Cap เหลือเพียง239เท่านั้นเองนะจากก่อนหน้านี้ผมเคยพูดว่า Novo เนี่ยน่าจะเป็นบริษัทนะครับยานะที่ ใกล้ไปแตะ1 trillion ได้ค่อนข้างเร็วนะถ้าเราไม่นับ Lilly นะฮะ Novo น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องถอนคำพูดแล้วนะเพื่อนเพราะมูลค่านะหายไปเยอะมากเลยทีเดียวนะและห่างไกลกับคำว่า1 trillion Market Size มากๆนะครับจุด peak ของ Novo นั้นเพื่อนที่ผมเคยทำนายไว้นะฮะอยู่ที่ประมาณ640 billion นะเพื่อนอีก400 billion ก็จะกลายเป็นหุ้นยา megacap 1 trillion นะครับแต่ณตอนนี้นะเพื่อนมันร่วงลงมาเหลือ200กว่าเท่านั้นเองครับจะต้องไต่ขึ้นไปใหม่นะ มันก็ยากเหลือเกินนะเพื่อน การเติบโตในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็เผชิญกับปัญหามาบ้างนะ แต่เขาก็ผ่านมาได้โดยตลอดนะครับ มีปีหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ย ปิดลบหนักๆนะ อย่างปี 2008 นะก็ลบหนักนะครับ ปี 2002 เนี่ยก็ลบหนักอยู่ที่ระดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ปี 2016 เนี่ยลบไปถึง 38% ฮะ และปี 2025 นั้นเพื่อน ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ลงไปแล้วประมาณ 37% ครับ ซึ่งแย่ติดต่อกันมา 2 ปีติดแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปี 2024 เนาะมาจนถึงปีนี้นะครับ ซึ่ง คาดว่าปี 2025 เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ปีของ Novo นะ และราคาน่าจะรูดลงไปได้อีกแน่นอนนะเพื่อน สาเหตุหลักๆที่ผมมองว่ามันทำให้ Novo เนี่ยสะดุดนะสำหรับการเติบโตผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันนะในตลาดของยาลดน้ำหนักนะเพื่อน GLP-1 นะครับ Eli Lilly เนี่ยเป็นผู้เล่นเบอร์สำคัญฮะ ที่มาแย่งส่วนแบ่งการตลาดจาก Novo ไปนะครับ มันทำให้การแข่งขันเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นมากนะฮะ แถมนะเพื่อนยังมีผู้เล่นรายย่อยนะที่ทำยาลดน้ำหนักแบบผสมหรือว่า compound ที่มันปรุงโดยเภสัชกรนะเพื่อนเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดของ Novo ไปอีกนะ ก่อนหน้านี้เคยถูกกฎหมายนะ ตอนที่มันขาดแคลนเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ขาดแคลนแล้วนะ แต่เหมือนผู้บริโภคเนี่ยจะชื่นชอบนะ และยาประเภทนี้เนี่ยยา compound เนี่ยเหมือนจะได้รับความนิยมมากๆนะในผู้ป่วยรายใหม่ๆนะเพื่อน และที่สำคัญนะฮะผลการทดลองทางคลินิกที่ปล่อยออกมาโหมข่าวเข้ามาเนี่ย ผลการทดลองทางคลินิกของลิลลี่กลับได้ผลดีกว่าผลการทดลองทางคลินิกของ Novo นะ มันก็เลยเป็นข่าวเข้ามาซ้ำ Novo เข้าไปอีกนะครับ นั่นแหละเพื่อนๆนะครับ และประเด็นที่ 3 ที่ผมมองว่า Novo กำลัง สูญเสียนะครับความเชื่อมั่นในหมู่นักลงทุนไป นั่นก็คือการขยายตลาดต่างประเทศนะเพื่อน หรือการขยายตลาดในอเมริกาเองก็ตามนะครับ ที่ทำได้ช้ากว่าที่คาดการไว้เยอะมากนะครับ เพราะว่าลูกค้ารายใหม่ๆนะครับผู้ป่วยรายใหม่ หันไปใช้ยาของ Eli Lilly มากขึ้นนะทำให้ Novo เนี่ย คาดการณ์นะครับประสิทธิภาพของ Eli Lilly เนี่ยอาจจะคาดการณ์ต่ำไปนะก็เลยโดนแย่งนะครับ Market Share ตรงนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เรามาดูพื้นฐานของ Novo กันหน่อยนะเพื่อน ราคาตอนนี้เนี่ยลงมาเหลือ 50 เหรียญละ และก็ คิดว่าน่าจะลงไปได้ต่ออีกนะเพื่อน Fair Value ที่ควรจะเป็นนะควรจะอยู่ที่ประมาณ 92 เหรียญนะมี Upside ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนเกือบ 90% เลยนะครับ Financial Health นะเพื่อนแม้ว่าจะลงมาขนาดนี้นะฮะแต่นะครับ Financial Health ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมมากๆนะ Great Performance นะเพื่อนๆ1ปีนะครับหุ้นเนี่ยร่วงไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะที่ผมบอกไปนะครับ 5 ปีเนี่ย Time Frame ยาวขึ้นนะ ราคายังเป็นบวกอยู่ที่ประมาณ 62% นะและ 10 ปีที่ผ่านมานะเพื่อนเหลือเพียง 96% เท่านั้นนะเพื่อนหากอยากได้ราคาณปัจจุบันนะเพื่อนต้องย้อนกลับไปตอนปี 2020 กว่าๆเลยนะถือว่าบริษัทเนี่ยสูญเสียนะครับ ไปเยอะมากๆนะและก็ราคาหุ้นเองครับก็ นานๆทีจะได้เห็นโนโวปรับตัวลงได้แรงขนาดนี้นะครับ แล้วไตรมาสที่ผ่านมานะฮะมันสะท้อนอะไรบ้างนะครับไตรมาสตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะเพื่อนจะเห็นว่าการเติบโตต่อปีของ Novo เนี่ยรักษามาได้ดีตลอดนะอาจจะมีพลาดไตรมาสให้ได้เห็นบ้างนะครับ นะฮะ ตัวเลขหลังบ้านเนี่ยเป็นตัวเลขที่ยังคงดีอยู่นะเพื่อนเนี่ยการเติบโตต่อปีเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามนะรายได้ระดับ 11 billion นะเพื่อนไม่ใช่เล่นๆนะรายได้เยอะมากนะครับและ EPS เนี่ยก็เกือบจะ 1 แล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 0.99 นะ ทางด้านงบหลังบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ยังคงดีอยู่นะเพื่อนแต่สิ่งที่เขาออกมาลดคาดการณ์นะเพราะว่ากำไรที่มันควรจะได้เยอะนะในตอนนี้เนี่ย เขาปรับลดลงมาเท่านั้นเองครับซึ่งอาจจะไม่ได้โดนใจนักลงทุนหลายๆคนนะนักลงทุนทั่วโลกนะที่เขาอาจจะไม่ชอบใจนะเนื่องจากว่าการคาดหวังอัตราการเติบโตจากหุ้นแบบ Novo เนี่ยถือเป็น growth ทางฝั่งยาเลยนะพอ growth ลดลงปุ๊บนะ ก็พากันเทช่ำๆเลยนะครับสำหรับหุ้นนี้ แล้วถ้าเรามาเทียบกับคู่แข่งนะเพื่อนจริงๆในตลาด ลดน้ำหนักนะยาเบาหวานลดน้ำหนักเนี่ยยังมีผู้เล่นอีกหลายรายมากๆนะครับที่กระโดดเข้ามาเพื่อเกาะไปกับเทรนด์นี้นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าผู้เล่นแต่ละรายเนี่ยมีใครบ้างนะฮะแล้วก็ยาเด่นๆของเขามีใครบ้างนะครับแต่ในที่นี้นะที่ผมเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับขอยกมานะก็คือ Novo J&J Eli Lilly นะ Amgen AstraZeneca และก็ Pfizer นั่นเองนะครับโดยเราจะเปรียบเทียบนะครับความถูกความแพงของหุ้นยาเหล่านี้นะฮะด้วยอัตรา PE ratio นะไม่ใช่ forward PE นะ PE นะครับแล้วก็ net income to stockholder margin นะครับก็คือประสิทธิภาพการทำกำไรเมื่อเทียบกับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะฮะยิ่ง margin สูงๆนะฮะแสดงว่าบริษัทนั้นเนี่ยทำกำไรได้ดีมากๆนะครับอันนี้จะสะท้อนให้เราเห็นว่าทุกๆ100บาทนะครับบริษัทสามารถทำกำไรให้เราได้กี่บาทถ้าเปรียบเทียบให้ฟังเข้าใจง่ายๆนะเพื่อนๆแล้วก็ขนาดของวงกลมเนี่ยจะบ่งบอกว่าบริษัทเนี่ยมีรายได้เติบโตเป็นอย่างไรในช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าพอPE เนี่ย ถ้าเรามาพิจารณาแล้วนะฮะ PE หุ้นอย่าง Novo เนี่ย PE ค่อนข้างต่ำมากๆนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 13.5 เท่านะฮะ Pfizer J&J เนี่ยเห็นไหมว่า 3 ตัวเนี้ยถูกกว่ากลุ่มนะเพื่อน ในขณะที่หุ้นอย่าง Eli Lilly เนี่ยแพงสุดในกลุ่มนะฮะ PE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 61 เท่านะฮะ และถ้าเรามาเทียบ Margin นะเพื่อน จะเห็นว่า Novo เนี่ยมีประสิทธิภาพการทำกำไรสูงที่สุดนะอยู่ที่ประมาณ 30 เกือบๆ 35% ฮะ ในขณะที่ Lilly เนี่ยประสิทธิภาพการทำกำไรอยู่ที่ประมาณ 23% นะครับ ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วนะเพื่อน Novo เนี่ย สร้างกำไรได้ค่อนข้างดีเหนือ Lilly นะครับ และก็บริษัทที่ ทำได้ดีนะครับเพื่อน จริงๆกลุ่มนี้เนี่ยก็เกาะกลุ่มกันอยู่นะฮะ ทั้ง J&J ทั้ง Pfizer ทั้ง Amgen แล้วก็ AstraZeneca นะครับ และในส่วนของ Revenue นะฮะ Revenue Growth เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ Novo เนี่ย Revenue Growth นะฮะเกือบ 19% นะในขณะที่ Lilly เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15% นะเพื่อน ถ้าเอาตัวเลขหลังบ้านมาเทียบกันแล้วนะ Novo เหนือกว่า Lilly นะครับในหลายๆด้านนะถ้าเราพิจารณาแค่ตัวเลขนะครับไม่ได้พิจารณาพอร์ตยาของเขาโอกาสหรือว่า price momentum อะไรต่างๆนะครับแต่หากเราพิจารณาแล้วเนี่ยความหลากหลายเนี่ย Lilly กลับมีเยอะกว่านะได้รัฐบาลของอเมริกาสนับสนุนนะครับแม้ราคาหุ้นจะแพงแสนแพงนะนักลงทุนก็ยังคงชื่นชอบหุ้นอย่าง Lilly นะไม่ได้ถูกเทขายหนักเหมือนกับที่ Novo โดนนะครับ และถ้าเรามาเทียบกันนั้นเพื่อนเทียบกับ Industry แล้วก็เทียบกับ S&P นะในอดีตเนี่ยในช่วง 5 ปีย้อนหลังเนี่ย Novo ทำฟอร์มเหนือกว่านะครับ ในช่วง Time Frame นะฮะ ย้อนหลังนะฮะแต่มีช่วงนี้แหละเพื่อนๆที่เขาปรับตัวลดลงมาณตอนนี้นะฮะแพ้ทั้งเพื่อนในกลุ่มแล้วก็แพ้ทั้ง S&P ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Novo นั้นเพื่อน ทีนี้ถามว่าอะไรจะมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Novo เนี่ย น่าจะกลับมาพลิกเกมนะแล้วก็ทำให้การเติบโตเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมนะฮะ สู้คู่แข่งนะครับทั้ง HIMS นะที่ทำยา compound หรือ Eli Lilly นะครับที่ทำยาในลักษณะเดียวกันและกำลังแย่งส่วนแบ่งการตลาดของ Novo อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าอันที่จะมาพลิกเกมให้ Novo ได้เนี่ยน่าจะเป็นนวัตกรรมยาใหม่ๆของ Novo นะเพื่อนล่าสุด Novo เนี่ยกำลังยื่น FDA นะฮะแล้วก็ sign NDA ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับยา GLP แบบเม็ดนะฮะซึ่งประสบความสำเร็จแล้วนะเพื่อนคาดว่าน่าจะได้รับการ approve จาก FDA เนี่ยในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็การพัฒนายาเซมากลูไทด์แบบเม็ดสำหรับการลดน้ำหนักที่กินเอาแทนแบบฉีดเนี่ยเพื่อนน่าจะ ดึงนะฮะความสนใจจากผู้ป่วยนะจากผู้ป่วยที่เคยฉีดยาเพื่อลดน้ำหนักเบาหวานใช่ไหมเพื่อน มาเป็นผู้ป่วยแบบกินยานะฮะ ทั้งภาพลักษณ์แล้วก็ความง่ายในการรักษาตัวนะมันดูดีขึ้นนะเพื่อนแถมราคาเนี่ยก็สามารถ maintain ให้เท่ากับยาแบบฉีดเผลอๆนะเพื่อนถ้าเขาพัฒนาไปต่อได้อาจจะถูกกับยาแบบฉีดได้นะและ Novo ถ้าทำสำเร็จนะก็จะเป็นรายแรกเลยนะครับที่ทำยาแบบเม็ดและมีประสิทธิภาพเหมือนยาแบบฉีดได้นะครับอันนี้น่าจะพลิกเกมทำให้ดึงความสนใจจากผู้ป่วยรายใหม่ๆแล้วก็ industry นะฮะเข้ามาได้นะครับกระแสน่าจะกลับมาที่ Novo นะสปอตไลท์จะมาส่องที่ Novo มากขึ้นนะครับ อันนี้นะผมว่าน่าจะเป็นอันนึงนะครับที่น่าพิจารณารอดูนะเพื่อนว่าปลายปีนี้เนี่ย เขาจะทำได้แบบที่เขาคาดการไว้หรือเปล่านะครับจากงบการเงินทั้งหมดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แตะอะไรมากนะเพราะว่างบการเงิน Novo เนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับการลดคาดการณ์ไม่ได้แปลว่าเขาทำแย่นะเพื่อนก็คือมันโดน คู่แข่งแย่งอ่ะมันก็ต้อง ปรับลดคาดการณ์ถูกแล้วนะดีกว่าไปเซตไว้สูงพอประกาศไตรมาสออกมาจริง ต่ำเตี้ยเลี่ยดินฮะไม่ถึง target นะอันนั้นโดนกระหน่ำหนักกว่าอีกนะครับ ก็โดนเทในตอนนี้นะครับก็ดีกว่าไปโดนเทในวันข้างหน้านะแต่ไตรมาสที่จะประกาศ ในเร็วๆนี้นะเพื่อนผมเชื่อว่านะฮะ ก็น่าจะอ่อนแอนะฮะก็น่าจะโดนเทต่อได้นะครับราคา50เหรียญในวันนี้นะฮะ น่าจะไม่ใช่จุดต่ำสุดนะครับน่าจะยังไม่ใช่หลุมสำหรับ Novo นั้นเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู pipeline ของ Novo แล้วกันนะว่า นอกจากยาที่ผมพูดไปไม่กี่ตัวเนี่ยเขายังมียาอีกหลายกลุ่มมากๆนะที่โฟกัสนะไม่ว่าจะเป็นยาหายากนะครับยาทางด้านโอ้ระบบทางเดินทั้งโลหิตทั้งโอ้โหหลายอย่างนะเพื่อนๆที่เขากำลังศึกษาแล้วก็พยายามจะขยาย pipeline ไปอยู่นะฮะ มีทั้งอยู่ในเฟส1เฟส2เฟส3นะเพื่อนลองดูนะเนี่ยเยอะมากๆนะครับ จากทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าไงนะฮะ Novo ยังน่าเก็บอยู่ไหมนะฮะถ้าเพื่อนคิดว่า Novo ยังน่าเก็บอยู่เนี่ยผมมองว่า นี่เป็นโอกาสนะครับที่ดีที่เราจะทยอยสะสมหุ้นที่มีศักยภาพนะครับในตลาด ยาลดน้ำหนักนะฮะอย่าง Novo นะที่เข้าถึงผู้ป่วยหลายพันล้านคนทั่วโลกนะ Novo เนี่ย ยังไม่ได้ขยายตลาดแบบจริงจังในแถบเอเชียนะเพื่อนผมว่า โอกาสในแถบเอเชียเนี่ยยังมีอีกเยอะมากๆนะครับที่จะทำให้ Novo เนี่ยขยายตลาดได้นะฮะแล้วก็ ผมว่าตลาดในตอนนี้เนี่ยมัน panic เกินพื้นฐานของ Novo ไป หน่อยนะฮะและหุ้นเนี่ย under value อย่างแท้จริงนะเพื่อนๆนะครับหากใครยังมองบวกต่อ Novo อยู่นะก็ลองดูนะเป็นโอกาสที่ดีแต่หากใครมองว่านี่เป็นจุดพลิกเกมแล้วนะฮะที่ Novo จะเสีย ให้กับ Lilly นะฮะก็ลองพิจารณาระหว่าง 2 ตัวนี้ได้นะครับ ทั้ง Novo ทั้ง Lilly นะครับ อ่ะนะฮะก็เอามาฝากกันสั้นๆ ไม่รู้สั้นหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอยากให้รีวิวหุ้นตัวไหนแนะนำมานะครับ รออ่านอยู่